ครับ วันนี้ก็อยู่กับคนบ้านๆครับ วันนี้ได้โอกาสมาถ่ายเองครับวันนี้ ปกติก็ให้พ่อโดโด้ครับมือสองเป็นคนถ่ายให้ นี่ครับโฉมหน้าของมือสองครับ
รอไหมครับ
เนี่ยรอ คุยแต่เรื่องคิดถึงบ้านครับ
แหบหมดแล้ว
วันนี้ที่บ้านรันเดง บ้านของเสียเทพ มีโอกาสมาถ่ายเองเลยครับวันนี้ ผมมารอตั้งแต่เที่ยงก่อนรถหนังครับแต่เด็กหน่วยก็เข้ามาก่อนเนาะ
มาก่อนมารถเล็กครับ
มารถเล็ก
มารถแฟนคลับครับ
ทีนี้กำลัง คนรักครอบครัวก็กำลังจากก่อม
ยังรักเหมือนเดิมเด้อ
ครับ
รักที่สุด
เข้าบ้านวันไหนเข้าบ้านวันไหนเนี่ย
ยังไม่มีหนทางที่จะเข้าบ้านเลยว่าจะขอลาหยุดสัก2 วัน
พรุ่งนี้ไปลงที่ไหนต่อ
พรุ่งนี้ไปสตึกมั้ง เนาะ
นะ
พรุ่งนี้ไปสตึกเนาะ
ไปสตึกจบจากสตึกไปโคกบรรเลงบุรีศรี
ถ้าไปโคกมะเร็ง
ก็ใกล้บ้านพี่
นั่นแหละ
ที่นั่นแหละ
แกบ้านเราคุ้มเลยพวกนี้แหละ
พวกผมอยู่แถวเมืองที่นั่นแหละ
ก็วันนั้นผมวิ่งไปสังเกตนะเห็นพี่รุธโพสต์อ่ะ
สอดสเกต
วิ่งไปถึง
ยกเลิกไอ้พวกเซียนยังยกเลิกเลย
วัน เมื่อนี้ที่โคกบรรเลงบ้านอากัน
ที่โคกกันได้ไม่
ใกล้บ้าน
จำโจมตี
บรรยากาศครับที่วัดโคกตะแบง โคกตะแบงนี่ ตรงนี้ขึ้น พ่อโดโดครับขึ้นตำบลโคกสะอาดหมดตรงนี้
ใช่ครับโคกสะอาดครับ
บรรยากาศภายในวัดครับ วันนี้เด็กหน่วยเดินทางมาก่อน
ครับเด็กหน่วยมาก่อน
รถหนังก็อยู่แถวแถวปราสาทแหละ
น่าจะเกือบถึงแล้วล่ะครับ
เกือบถึงแล้ว
ทำไมกินทำไม
ผมก็มีโอกาสมาถึงก่อนจากที่ไม่ได้เดินตามมาเกือบครึ่งเดือนแล้ว เพราะว่ามีธุระส่วนตัวนิดหน่อย
ไปเอานี่อย่างนา
ไอ้หนึ่งครั้ง เนี่ยหนุ่มบอกเอา
ตุ๊ก
นี่บรรยากาศนั่งรอครับ กิจวัตรประจำวัน ส่วนทางนี้ก็ ยังไม่มีอาการอะไรครับวันนี้
นี่สอยดาวได้
เมื่อกี้
ธูปเทียนครับ
เอาไปไหว้ไม่ยาย
แพทโฆษณาเลยธูปเทียน
ธูปเทียนครับ
สอยดาวได้
สอยดาว
หมดเท่าไหร่ครับ
หมดไป400 ธูปเทียนแล้วก็ สบายสุด
ได้ข้าวสารเนาะ เนี่ยผ้าขาวม้าสองผืนข้าวสารนี่หลายข้าวสารเยอะมาก
สบู่นมรถหนัง นี่ตอนนี้ไง
แค่นี้ก็คุ้มแล้วทำบุญด้วย
เรือน้อง
ไอ้จะเข้าบ้านวันไหนเนี่ย ฝากอะไรถึงบ้านบ้างอะฝากเลย
ไม่ต้องฝากเอามาหมดบ้านแล้วจ้า
เผื่อมีใครซ่อนอยู่ที่บ้าน
เต้ไม่มีใครซ่อนอยู่ที่บ้านหรอกมาหมดบ้านเลย
แซวเล่นกับแม่ค้าครับ น้องไอ้คนบ้านผมครับ สอยดาวก็กำลังเริ่มอยู่ครับ พวกเด็กหน่วยก็ได้มาเยอะครับมาก่อน ได้เยอะ บรรยากาศรอรถหน่วยก็พากันอาบน้ำดิแก้ผ้าเลยครับดิ
เนี่ยคลิปเด็ดตอนนี้เขาโดดน้ำมาแล้วที่เราไปอ่ะ
ไม่ซูมเดี๋ยวไม่ซูมหรอกครับเดี๋ยวคลิปจะ
ผิดกฎ
ครับเก็บบรรยากาศรอบประมาณนี้ครับเดี๋ยวตอนรถหนังมาเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมอีกรอบหนึ่ง
เอาสายชาร์จไทยซีมาด้วยนะ
ครับขอบคุณที่รับชมช่องผมครับสวัสดีครับ